สามก๊กฉบับผู้นำตอนที่ 3 โจโฉฆ่าแปะเฉียผู้มีพระคุณ วรรณกรรมสามก๊ก ให้อะไรกับเราได้มากมายนะคะ เรามาเรียนรู้กัน เราดูจากเวอร์ชั่น 2010 นะคะ หลังจากที่โจโฉนั้นได้ลอบสังหารตั๋งโต๊ะไม่สำเร็จก็หนีออกมาจากเมือง ตั๋งโต๊ะนั้นก็ได้วางค่าหัวของโจโฉไว้ 1,000 ตำลึง โจโฉก็หนีหัวซุกหัวซุนนะคะ และก็ไปถูกในอำเภอหนึ่งนะคะ จับตัวได้ในอำเภอคนนี้ชื่อว่าตันกง ตันกงนั้นเมื่อพบกับ โจโฉ ก็ได้สั่งการให้นำโจโฉนั้นไปขังไว้ คืนนั้นนะตอนกลางคืน ตันกงก็เดินทางเข้าไปหาโจโฉในคุก และก็ถามโจโฉว่าข้าขอถามหน่อยว่า ตั๋งโต๊ะดีกับท่านมากมาย ทำไมท่านถึงคิดร้ายกับตั๋งโต๊ะ โจโฉตอบว่า นกกระจอกไหนเลยจะเข้าใจพญาอินทรี ตันกงก็บอกว่าไหน นกกระจอกอยากจะรู้จังเลยว่าเหตุผลอะไร โจโฉก็ได้บอกตันกงไว้นะคะว่า ตัวเองนั้นเป็นข้าราชการนะคะ เป็นขุนนางรับใช้ ราชวงศ์ฮั่นมา แต่ก็มาเจอ กังฉินแบบตั๋งโต๊ะ ก็พยายามที่จะเข้าไปตีสนิทและก็เพื่อที่จะลอบฆ่า แต่ก็ฆ่าไม่สำเร็จ ซึ่งก็เหมือนกับว่า เสียใจว่าทำการไม่สำเร็จ ตันกงบอกว่าถึงแม้ท่านจะทำไม่สำเร็จแต่ท่านก็ได้ฝากชื่อไว้ในแผ่นดินแล้วนะคะ คือทุกคนนั้นจดจำโจโฉได้เป็นอย่างดีในการที่เขานั้นได้ลอบฆ่าตั๋งโต๊ะ ซึ่งโจโฉก็มาบอกตันกงว่าที่จริงแล้ว มานั่งคิดได้ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นเป็นความโง่เขลา เพราะว่า ตัวโจโฉนั้น ไม่ใช่คน ที่ ไม่มีอะไร แต่ ถ้าจะให้สมศักดิ์ศรีนั้น โจโฉคิดว่าตัวเองนั้นควรจะไปรวบรวมผู้คน เพื่อที่จะมาล้มล้างตั๋งโต๊ะดีกว่า เพราะว่าถึงลอบฆ่าหรือลอบสังหารตั๋งโต๊ะไป เดี๋ยวก็อาจจะมีขุนนางที่กังฉินหรือว่าเกิดความวุ่นวาย เพราะฉะนั้น สิ่งที่โจโฉคิดว่าเขาควรจะทำมากกว่าคือไปรวบรวมผู้คนแล้ว มาปราบ ตั้งโต๊ะหรือมาปราบคนที่คิดร้ายต่อแผ่นดินดีกว่า ซึ่งคำพูดนี้ทำให้ตันกงนั้นเลื่อมใสในอุดมการณ์ของโจโฉมากมาย และก็ ขอที่จะไปร่วมอุดมการณ์ด้วย ทั้งคู่ก็เลยหนีออกไปจากเมืองด้วยกันนะคะ ตันกงยอมทิ้งหน้าที่ราชการ ยอมทิ้งครอบครัว เพราะ เลื่อมใสในอุดมการณ์ของโจโฉ ทั้งสองคนนะคะก็หนีกระเซาะกระเซิงกันไป ซึ่งตันกงก็ได้ถามโจโฉว่าเอ๊ะ เราน่าจะไปอยู่กับอ้วนเสี้ยวดีไหมนะคะอ้วนเสี้ยวนั้นก็เป็นขุนนางที่ มีไพร่พลอยู่มากมายนะคะตั้งอยู่นอกเมือง ซึ่ง เป็นกองทัพที่ใหญ่มากๆเลยนะคะตันกงบอกว่าเราน่าจะไปอยู่กับอ้วนเสี้ยว โจโฉบอกว่าการที่เราจะไปหาอ้วนเสี้ยวนั้นยังไงเราต้องได้เจอกันแต่ถ้าเราไปสภาพนี้ เป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอก ใครเขาจะให้เกียรติเรานะอันนี้เป็นข้อคิดนะคะน้องๆพูดเช่นนี้ก็ทั้งคู่ก็ ตัดสินใจว่าเราก็จะต้องไปรวบรวมไพร่พลนะคะที่จะมา มีกำลังระดับหนึ่งก่อนที่จะไปคุยกับใคร และโจโฉก็ได้ชวนตันกงนั้นไปหาแปะเฉียซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อของโจโฉนะคะ เมื่อไปถึงที่เมืองที่แปะเฉียอยู่แปะเฉียก็เชิญเข้าไปพักผ่อนในบ้านแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะไปหาซื้อเหล้าเข้ามากินกันนะขณะที่โจโฉกับตันกงพักอยู่ในบ้านนั้นก็ได้ยินเสียงการลับมีดได้ยินเสียงคนคุยกันนะว่าจะฆ่าเลยดีไหมหรือจะมัดก่อนนะคือพูดกันทำนองนี้แล้วดูท่าทางคนในบ้านก็รู้สึกว่าเป็นจริงเป็นจัง ก็ด้วยความระแวง ทั้งคู่ก็เลยฆ่าฟันคนในครอบครัวของแปะเฉียตายหมดเลยนะคะ และก็ หนีออกมาจากบ้าน เสร็จแล้ว ปรากฏว่าก็ไปพบแปะเฉียที่กำลังเดินทางกลับเข้ามาแปะเฉียก็เลยบอกว่าอ้าวจะไปไหนล่ะ ซื้อเหล้ามา ไปกลับบ้านไปกินกัน โจโฉนั้นก็ ตรึกตรองแล้วก็ฆ่าแปะเฉียซะ ตันกงเห็นเช่นนั้นนะคะก็รู้สึกโกรธและผิดหวังมากเลยแล้วก็กล่าวว่าเมื่อกี้ท่านก็ฆ่าคนในบ้านไป นะคะได้หมดเลยนะด้วยความเข้าใจผิดจริงๆแล้วเนี่ยเขา ไม่น่าจะฆ่าเรานะเขาก็น่าจะฆ่าหมูหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่นี่ท่านมาฆ่าแปะเฉียนี่ฆ่าแบบตั้งใจเลยทำไมทำอย่างนี้ทำไมโหดร้ายอำมหิตอย่างนี้ โจโฉตอบว่า ถ้าแปะเฉียนั้น กลับไปเห็นคนในครอบครัวตายหมด ท่านลองคิดดูซิว่า แปะเฉียจะรู้สึกยังไงจะรู้สึกเศร้าเสียใจโกรธแค้นอยู่คนเดียวตามลำพังหรือจะไล่ล่าไล่ฆ่าเรา เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องฆ่าแปะเฉียซะนะคะก็ ทำให้ตันกงนั้นไม่พอใจอย่างมากแล้วก็แยกทางไป โจโฉก็ต้องเดินทางไปคนเดียว สามก๊กฉบับผู้นำตอนที่3นี้ จะทำให้น้องๆได้เห็นว่า เพราะเหตุใด ตันกงถึงได้เลื่อมใสโจโฉ เพราะเหตุใดโจโฉถึงได้ฆ่าแปะเฉียนะคะได้ข้อคิดนะคะข้อคิดที่1ก็คือว่า ตันกงนั้นได้ ฟังคำพูดของโจโฉไม่กี่คำก็เกิดความเลื่อมใสนะคะยังไม่ได้ใกล้ชิดยังไม่ได้เห็นการกระทำแต่ฟังคำพูดแล้วก็เชื่อและศรัทธาตามนั้น น้องๆคะหลายครั้งที่เราก็เชื่อคนแต่จากคำพูดเพียงไม่กี่คำเท่านั้นเรายังไม่ได้เห็นการกระทำของเขา ถ้าได้ใกล้ชิดมากกว่านี้เราก็อาจจะรู้ว่าเขา เป็นคนที่ไม่ได้เหมือนกับที่เราคิดก็ได้นะคะก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งปักใจเชื่อในคำพูดของคนเพียงไม่กี่คำ ควรจะพิจารณาถึงการกระทำหรือ ดูใจกันไประยะหนึ่งก่อนนะคะ นี่คือข้อแรกที่ได้บทเรียนนะคะข้อที่2ก็คือว่า ตันกงนั้นถามโจโฉว่า ในเมื่อตั๋งโต๊ะนั้นดูแลท่านดีทำไมท่านถึงคิดร้าย กับตั๋งโต๊ะคือตันกงอยากรู้นะคะโจโฉก็ได้ตอบไปว่านกกระจอกไหนเลยจะเข้าใจพญาอินทรีเป็นคำพูดที่เจ็บนะคะที่แรง ให้เปรียบเทียบว่า โจโฉนั้นเป็นพญาอินทรี แต่ตันกงนั้นเป็นแค่นกกระจอก ไหนเลยจะเข้าใจความคิดอ่านของโจโฉหรือพญาอินทรีได้นะคะก็เป็นสิ่งที่สะท้อนนะคะว่า คนเรานั้น อยู่ที่วิธีคิดนะคะคนบางเรื่องนั้นคนธรรมดาคิดไม่ได้บางเรื่องคนธรรมดา ไม่มีวิสัยทัศน์เช่นนี้นะคะนี่คือข้อที่2ข้อที่3ก็คือว่าการที่โจโฉฆ่าแปะเฉียนั้น เป็นความอำมหิตความเลว หรือว่า เป็นสิ่งที่ควรทำ ก็เรื่องนี้มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะคะแต่ลองมองดูนะคะว่าโจโฉนั้น ถูกทางการให้ค่าหัว 1,000 ตำลึงส่วนตันกงนั้นก็เพียง50ตำลึงเท่านั้นนะคะก็คือต่างกันเยอะ แต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็มีค่าหัวและด้วยความที่ ระแวงอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ไม่ทราบได้ว่า แปะเฉียนั้นคิด ซื่อหรือไม่ซื่อกับโจโฉและตันกงเราไม่รู้เลยนะคะเพราะว่าประกาศให้ค่าหัวนี่มันไปทั่วประเทศทั่วเมืองทุกๆเมืองอยู่แล้วนะคะก็เป็นไปได้ไหม ที่คิดไม่ดีแต่อย่างไรก็ตามสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมเสียงลับมีดเสียงคำพูดของคนนั้นมันทำให้ นักโทษนะคะนักโทษก็ต้องระแวงได้นะคะเป็นเราเราจะยอมให้มีคนมาฆ่าเราก่อนไหมนะคะเราจะต้องป้องกันตัวหรือเปล่านะคะนี่เป็นข้อคิดและข้อคิดถัดไปก็คือว่าแล้วควรจะฆ่าแปะเฉียหรือเปล่า ก็อาจจะจริงอย่างที่โจโฉพูดนะคะก็คือว่าเมื่อกลับไปเห็นคนในครอบครัวตายหมดแล้วเนี่ย แปะเฉียจะอยู่ยังไง จะอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวอย่างเศร้าสร้อยหรือจะมีความโกรธแค้น ระดมคนไล่ล่า โจโฉ หรือว่าตันกงด้วยหรือเปล่านะก็ จัดการซะให้มันเขาเรียกว่าถอนรากถอนโคนนะคะนี่ก็เป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งนะคะแต่อย่างไรก็ตาม จากเรื่องสามก๊กนี้ตอนนี้คนก็มาพูดกันว่าถ้า โจโฉไม่ฆ่าแปะเฉีย โจโฉจะ กอบกู้หรือว่าจะรวม พลยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้เชียวหรือนะคะนี่คือสามก๊กฉบับผู้นำตอนที่ 3 ที่พี่ดูมาจาก 2010 เวอร์ชัน2010 นะคะและพบกับเวอร์ชัน และพบกับตอนที่ 4 ต่อไปค่ะ